สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องมากิน หยังวะเมีย
เมี่ยงปลา
งปลานิลนะครับโอ้โหตัวบักใหญ่หนึ่ง หนึ่งเสร็จใหม่ๆ มาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
มากินนำกันเด้อ
ลุยเลยครับลุยเลย บรรยากาศหลังเลิกงานครับ
บ่ทันได้อาบน้ำซ้ำ
บ่ทันได้อาบน้ำเลย <laughs> ลุยก่อน ยากเวียกยากงานกินก่อนแล้ววะ หิว มากินร่วมกันครับ วันนี้ จะร้อง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
สูตรเมียงปลานิลดู ปลาแต่หมองมักสูตรมันคือนี่เด้อนี่เด้อ ศูนย์อุดมสมบูรณ์ พุงมันครับพุง
ของแซ่บเลย
กินข้าวยังน้อพี่น้องทั้งหมดมันกินน้ำกันได้ครับเด้อ
ดู ใหญ่กว่า
และกินคำใหญ่ๆ ลืมแนะนำมันก็มีผักหลายอย่างอยู่ดอก พี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอก
ใบชะพลู
ใบชะพูก็มีเนี่ย
ผักกาดขาว โหระพา
หิวแห้งนะเลยเฝ้ารวบรัดขั้นตอน
เลิกงานมันด้วย งานกระลิ่ง
เวลาน้อยครับเราต้อง เอาตามเวลาเด้อพี่น้องเด้อ โหคำบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวบี้ให้มันหน่อยๆต้องกินแบบ
มื้อนี้ใส่เส้นข้าวปุ้นเด้อบ่ได้ใส่เส้นหมี่
เป็นเส้นข้าวปุ้นนะครับเนาะ
บางคนเขาใช้เส้นหมี่
บางคนก็ใส่เส้นหมี่มัน แล้วแต่สะดวกครับ
ไม่แต่คนมา
แซ่บมาก
ล้นปอก
เต็มปากเต็มคำเขาว่า เต็มปากเต็มคำแล้วมันยังแซ่บพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บแห้งแซ่บแห้งอันนี้ของใหม่วะขอเด้อ
อร่อย นานๆได้กินที
สำหรับพี่น้องที่ติดตามก็ บางทีก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ มันก็ ยากการยากงาน บ่ได้คิดฮอดพี่น้องนะครับเฮ็ดคลิปสู่กันเบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องนะเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ท่านเช่นกันครับ มามื้อนี้มากินนำกันโอ้โห ใส่เส้นข้าวปุ้นเด้อ น้ำจิ้มสูตรเด็ด ง่ายอีกแล้วง่าย <laughs> อาปากง่ายเลย
นี่เหลือปลาอากวางเนาะ
ว้าวสุดยอดมากเยี่ยม วันนี้ตัวเบ้อเลย คลิปนี้พาแซ่บนะครับคลิปหน้าสิพาม่วนอยู่
ม่วนอยู่ไส
ม่วนอยู่ไอ้อย่างนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้ขอพาแซ่บก่อน มันมีสองอย่างนะครับพาม่วนพาแซ่บนะครับนะ คลิปนี้พาแซ่บ อันนี้ เราไป แพงป่ะเนี่ย
90 บาท
90 บาทครับตัวเนี้ยโล 7กับ90 บาทตั้งแต่หนาซื้อนะครับเนาะ พอฟังราคากับบ่ปานไหน พอซื้อกินได้พอแตะต้องได้ ปลานิลถือครับอยู่เนี่ย ก็ เพราะเป็นว่าถือกับพอฟังนะครับพอฟังแต่อยู่บ้านถ้าบ้านนอกอีหลีนะ
75
75บ่ถึงโลเลยเอ้ยยังว่า
โลละ75 บาท
แม่นบ่เมื่อนั้นไปซื้อโตมาประมาณนี้
อ๋อตลาดปากน้ำ
70 บาท70กว่าบาท อันนี้เขาเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาเนาะมันจะอยู่ใต้กล่องมา
เอาอย่าง
ขอโหระพาหน่อย กินคำใหญ่มันสิตาสวด
สวดหาแซ่บ
อ่ะพอเยอะเยอะเยอะ
แซ่บแบบ
อันนี้เขาก็ตักน้ำจิ้มราดเลยนะครับ เมี่ยงปลาเผาด้วยครับเขาเอิ้นแต่
เงยเมียงปลานึ่งบ่ทันได้เผา
แต่ว่าแม่น
เผาแล้วมันเสียเวลา
หมายถึงว่าเผาเสียเวลา เปลืองถ่านพร้อม ก็เลยนึ่งเอา
บ่มีเวลา
ลุยเลยครับ
ถ้าแม่นสิเผามันก็บ่มีเวลาเผาอะเลิกงานค่ำเลิกงาน6 โมง ว่าสิมาเผาก็เป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผัดขั้นตอนโอ้ย ร่วง
เป็นอย่างก็ต้องใส่หมวกผมเพิ่งเลิกงานได้พี่น้องเด้อ ชุดทำงานนะครับ แบบ พอดี เห็ดอยู่เห็ดกินแล้วหิวแห้งก็กินเลยไม่ต้องอาบน้ำแล้ว กินแล้วค่อยอาบ มาลุยกันต่อ
กรรมกรอย่างที่ละ
กรรมกรครับชีวิตกรรมกร
ลำบากกันไปสู้กันไป
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
งานอย่างสุจริตเหมือนกันนะ กรรมกรกัน
เฮ็ดทุกอย่างนะครับพี่น้อง ว่าแต่ผู้ใด
จ้าง
จ้าง
บ่ได้เลือกงาน ว่าแต่เป็นงานสุจริต
มันก็เป็นงานประจำอยู่ครับแต่ งานประจำเนี่ยคือว่ามันสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่าง อาชีพเก่าก็เคยเฮ็ดมาเอามาปรับปรุงใส่กับ
เป็นงานประจำ
ชีวิต ปัจจุบันได้กับงานปัจจุบันไอ้งานประจำได้นะครับ
ก็ของไว้อเดปกันไปจ้ะ
แซ่บโอ้เริ่มเห็นแล้วพี่น้องเริ่มเห็นแล้ว แซ่บมากครับแซ่บมาก
เอาละเด้อ
อ่ะจวดดู
ใหญ่โพด
คำไง เอาแบบแซ่บๆพี่น้องมันจังสิว่าแซ่บเนาะ อันนี้ผมขอห่อแต่ใบชะพูอย่างเดียวนะ เอาเอิญ กินเมียง
มันบ่อยากเผามันเผาแล้วเป็นชั่วโมงกว่าสิสุกนะ ก็บ่มีเวลาพร้อมเด้อ
บางที
เลิกงานมา 6 โมงก็เฮ็ดงานดังถ้วยดังชาม
เผา อันนี้หนึ่งเอาแล้วครับเนี่ยตัวนี้หนึ่งเอา
นึ่งเอา
ถ้าเผาไม่เสร็จ ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าต้องดังไฟต้อง นู่นนี่นั่น เขาก็เลยเอาวิธีหลัดเลยครับ
ง่าย
ง่ายๆ
ๆนี่มาต่อ
ปลากันอีกกันหน่อยกัน มากินน้ำกันครับ บางทีไอ้ ฟ้าวมุมกล้องมันอาจจะบ่เหมาะสมมันเนี่ย ต้องกราบขออภัยครับ
นี่ที่แล้วห้องกรรมกร อย่างมากมายหรูหรา เราบ่ได้เป็นสาวโรงงานเนาะบ่าวโรงงานเนาะ
เดี๋ยว มีโอกาสคลิปหน้าเราพาพี่น้องไป กระโดดน้ำให้ทงให้ทงนะ อีกเดือนหน้า ใส่มือหยิบรถทันใส่ซอยละ พาไปลุยจับปลา
ค่ะ
มาลุยต่อครับพี่น้อง
มันมีเวลาว่างอะไรนี่แหละ
สำหรับ คลิปนี้
เดี๋ยวเขา กินอยู่
กำลังแซ่บ อ๋อรู้แล้วเขา มาแซ่บๆทั้งกันได้ครับเด้อ แซ่บมากครับแซ่บมาก
บางคนก็มักน้ำจิ้มถั่วตัดเนาะ แต่เขาบ่มักว่ะ
เขาว่าท่านนี่อยากเขาอยากลองกินนะ
มันเขาบ่มักมันหวานๆเนาะ แต่ว่าถ้าไม่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะเห็นคนอื่นเขาเอาไข่ใส่น้ำเนาะ ตำไข่ใส่น้ำให้มันข้นๆนัวๆ
ใส่ผักหลายๆอย่างครับ กินแล้วมันแซ่บ พี่น้อง โอ้โหเฮีย ขออนุญาตหยิบไว้นี่ก่อน ของน้ำจิ้ม5 รส อ๋อ เผ็ดมากมันจะเคี้ยวยากเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ หวานเนาะมันปลามันสดดี
จะบอกให้
พุงมันกินบ่เลิศอ่ะ
เยอะมาก
ใส่นมเข้าไป นมเข้าไป
อันนี้คือ ขั้นตอนสุดท้ายนะ
หัว
จัดการขั้นตอนสุดท้ายนะครับอันนี้
เดี๋ยวแท้เอง
เดี๋ยวรอชมแล้วกินน้ำกันเด้อครับเด้อ
เพราะเป็นคนชอบหัว เขากินเอง
หูโยเขาให้เพื่อนเบิดเลย จับมาครับ
นะ ปากก็พิษ
บรรยากาศ เฮ็ดกิน หลังเลิกงานนะครับเป็นแบบฟ้าวฟัง กินแบบไหนก็ได้ครับพี่น้องกินแบบไหนก็แซ่บไม่ต้องอลังการมากมาย
ไม่ต้องสุภาพ
ขอให้มันกินแซ่บนะพี่น้อง
กินตามสไตล์เจ้าของ
นำเข้าไปนำเข้าไป
ค่อยเป็นนี้แหละ เดี๋ยวไประเบียบ
คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนมักคุยบางคนมักจำ
บางคนมักบาย
บางคนมักบายพอเฒ่ากับลูกเขยไปกินข้าวน้ำกันอยู่เถียงนา
ใบ ใบพล
ไอ้ลูกเขยคุยเอาคุยเอาพอเฒ่าบอกว่า ทิศเจ้าก็คุยหลายแท้ค่อยๆกินเปียง ลูกเขยบอกบางคนมักคุยบางคนมักบาย พอเฒ่าใจหายพอเฒ่าปั่นจกข้าวเหนียวไปเลย
ป่นหมดเรือเลย
เทปนลงกับเขาเลยบอกกูมักบาย ลูกเขยโอดเขา
ไม่เคยบ่ได้กินข้าวจ้ะ นะสำหรับคลิปนี้ค่ะพอละเผ็ดอิ่ม
สำหรับคลิปนี้ ฝากไปเท่านี้นะครับเนาะ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องอิสาน พาม่วนพาแซ่บเลยครับเด้อ กดเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นกันนะครับเด้อสำหรับที่นี้ก็ สิขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวที่เหลือผมจะจัดการต่ออยู่ บ๊ายบาย